เราในปีนี้
ครับผม
เป็นไงบ้างตอนนี้กับการเตรียมตัวที่จะต้องเริ่ม run project แล้ว
ก็เป็น part ของ pre-production คือเตรียมทั้งบททั้งหลายสิ่งหลายอย่างที่จะทำให้ตัว production มัน flow ที่สุด เพราะว่าอย่างที่พี่ปอนบอกไป part การถ่ายทำเนี่ย เราจะแยกตัวออกไปเลย
อืม
เป็นหลักหลายเดือนอย่างเงี้ยครับ เพื่อจะให้ทุกอย่างมัน smooth แล้วก็ได้ feeling ที่สุด เพราะมันเป็นซีรีส์ที่เป็นเรียกว่า romantic comedy มันมีความละเอียดของเรื่องความรู้สึกครับ
ครับ อืม แล้วที่สำคัญก็โชคดีมากครับที่กระทรวงพาณิชย์เข้ามา support
อ่า
คือเราได้ทำงานร่วมกันมันเลยก็ต้องแบบ มีการส่งหรือว่าเลือก ของดีของไทยทั้งไทยและที่ส่งออกไปอย่างเงี้ยมาอยู่ในซีรีส์เราด้วยมันเลยต้องวาง pre-production ที่มันละเอียดมากๆครับ
สำคัญมาก pre-production
ใช่ใช่
การทำงานของเราทรงกดดันไหมเพราะก่อนหน้านี้เราเล่น KinnPorsche เนอะบู๊ดาห่ำมาเลยแต่นี่
ครับ
romantic comedy อ่ะ
ไม่กดดัน เพราะว่าผมว่าผมเป็นคนโรแมนติกอยู่แล้ว เคยบอกแล้ว
<laughs>
วันก่อน
อันนี้ขายของ
ซึ่ง ขายของ เพราะว่าคิดว่าจริงๆ มันเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งในการ
ครับ
capture ความโรแมนติกในช่วงยุครัชกาลที่
ใช่
4
อืม
แต่บอกว่าความเจ๋งมันคือเราได้เอาของที่เป็นของ local
ใช่
ไป tie-in เข้าไป
ใช่
ผมว่ามันน่าจะสนุกเพราะว่าจริงๆ แล้ว mindset ของทั้งเราแล้วก็ทางกระทรวงพาณิชย์เนี่ย
อืม
รู้สึกว่าเราจะไม่ทำให้มันหยีอะครับ จะทำให้มันเนียนที่สุด
อืม
ซึ่งของไทยเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบมีของเจ๋งๆ เยอะ
อืม
ผมก็เลยรู้สึกดี
ใช่
มากกว่าจะตื่นเต้นครับ
รับรองครับว่าพวกเราจะกินให้มันดูอร่อยที่สุดให้คนดูรู้สึกแบบเฮ้ยสิ่งนี้มันคืออะไรคือโปเชื่อว่าของไทยอ่ะ มันกลมกล่อมแล้วเป็นสิ่งที่คนทั่วโลกเข้าใจได้อะไรเงี้ยครับก็คิดว่ามันน่าจะ
อืม
support กันระหว่างกระทรวงพาณิชย์แล้วก็
อืม
ซีรีส์เรื่องชายครับ
แต่อย่างในส่วนตัวเราอะไรเงี้ยค่ะด้วยความที่แบบเหมือนเมื่อกี้เราพยายามแบบ present เรื่องของความแบบว่าเป็นอาหารไทยอะไรเงี้ยสองคนแบบว่ามีเตรียมแบบว่าขนมหวานไทยอะไรยังไงบ้างหรือเปล่าของชอบ
เอาของชอบเหรอ โอ้โห เยอะอะหลายใจอาโปก่อนโปชอบอะไร
ใช่ ของผมชอบอันนี้ขนมใส่ไส้ อันนี้หนึ่งอันที่ชอบที่สุด อืม
ขนมใส่ไส้เหรอ
ขนมใส่ไส้
ผมชอบไอ้ที่ลืมชื่อชั่วขณะที่มันเป็นกล้วยทอด ข้าวเม่า ผมชอบกินข้าวเม่ามาก
อืม
ชอบมากๆจริง ๆ ครับ
อร่อยนะอร่อย
ข้าวเม่าแบบนั่นแหละ อร่อย
เออ
มันจะมีแบบมะพร้าวเนาะมะพร้าว แล้วข้าวเม่าที่
อ่ะน้ำลายไหลละ
ไม่ข้าวเม่าที่อร่อยจริงๆเนี่ยมันต้องเป็นข้าวเม่าที่ขูดด้วยมือ สังเกตจากยังไงรู้ไหมเวลาเรากินไปมันจะมีเศษกะลาแทงปากนั่นคือ
อ่า
จริง ๆ นี่เรื่องจริง ถ้าใครเคยกินจะเข้าใจ
ถ้าเกิดว่าใครอยากเห็นท่าขูดมะพร้าวเดี๋ยวพี่มายทำให้ดู
มาจะละเอียดขนาดนั้นเลยนะ
ล้อเล่นล้อเล่น
เราถ่ายอะไรเนี่ยถ่ายชาย
เรื่องนี้จะโชว์ความหวานของคู่เราหรือโชว์ความหวานของของกินของอา
ทั้งหมด
ทั้งคู่มีที่
หวานได้ทุกมิติ
ผมว่ามีอะไรเซอร์ไพรส์มากกว่าเรื่องของแล้วก็เรื่องความหวานด้วยยังต้องดูตัวละครหลากหลายที่จะใส่เข้ามา
อืม ใช่ ใช่เพราะว่า มันมีหลายตัวละครที่เข้ามาแล้วก็มีหลายตัวละครที่ผลัดเปลี่ยนกันไป
ใช่ครับ
ต้องติดตามครับ
ความหวานไม่ค่อยน่าห่วงแต่ความ comedy นี่สิจะยังไงคะ
โอ้ยบอกว่าตอนนี้เขาทำบทกันเข้มข้นมากเพราะ
เอาหน่าตอนคินพอสมีตดใส่ผ้าห่มแล้ว
อ่า
อันนี้มันต้องมีอะไรแบบที่มันคาดไม่ถึง
เออ
สำหรับผมนะ
อืม
แต่ไม่เอานะไอ้มุกแบบอะไรนะกะลาแทงปากไม่เอานะ
เออ
<laughs>
จังหวะโบ๊ะบ๊ะนี่จะได้ไหมฮะ
ก็
<laughs>
เท่าที่เห็นบทมาเล็กๆ
เออ
ก็น่าจะ
น่าจะอะไร
น่ารักอยู่
อ่า
ต้องลองไปดูครับ
อย่างเราสองคนได้มีส่วนในการพัฒนาบทมากน้อยขนาดไหนกับซีรีส์เรื่องนี้
ตอนนี้ได้แค่เป็นคนมอง แต่ว่าคนที่เขียนเขามีประมาณ
โอ้
เยอะอะ
ใช่หลายคนนะ
เยอะใช้หลายคนแล้วก็เชื่อว่า เป็นคนที่หลายคนรู้จักผลงานเขาอยู่แล้วแน่นอนครับ
เราได้ใส่ความต้องการของเราไปมากน้อยขนาดไหนได้บอกเขาไหมว่าเราอยากเห็นแบบนี้แบบนี้เราอยากแสดงแบบนี้แบบ
คือณเบื้องต้นมันเป็นการทำงานระหว่าง ทีมงานที่เขาอยู่เป็นนัก
อืม
writer อะไรกับทางพี่ปอนกับทีมจริงๆครับในฐานะของนักแสดงมันจะเป็นส่วนที่ว่าพวกเราเอาไปเอาบทที่มันเห็นค่อนข้างเป็นรูปเป็นร่างแล้วมาปรับแต่งให้มันใกล้กับสิ่งที่เราจะ
ครับ อืม อืม
present ออกไปอีกทีนึงสำหรับผมก็เลยยังไม่มี
อืม อืม
ณเวลานี้ครับ แต่ว่าบอกเขาแล้วว่าไอ้เรื่อง
แต่ว่า
comedy เนี่ยอาจจะต้องแบบฝึกกันเยอะนิดนึง
อืม
ทดลอง
อืม
อ่ะ mango
อ่า
อีโต้เฮ้ย้
เอ ย
อ่ะสีเหลือง
สีเหลือง yellow อะไรของมึงเนี่ย
เฮ้ย
อ่ะสองคนนี้ใครที่แบบว่ามีมุกตลกมากกว่ากันนะคะ
ครับ ผมว่า มันเป็นอะไรที่มันท้าทายพวกเราทั้งคู่เหมือนกันนะ <laughs> มุกตลกนะ
มองหน้าพี่มองหน้าพี่สื่อแล้วแบบว่าโอ้โหหน้าเขาเจื่อนมากเลยเล่นมุกเมื่อกี้
อืม
ผมว่าต้องถามว่าใคร ที่เล่นมุกแล้วไม่ตลกมากกว่ากัน
เออผมว่าอันนี้น่าจะ
อันนี้น่า
น่าดีกว่า
จะรู้ครับ
อืม
อ่ะแล้วงั้นใครที่แบบหวานมากกว่ากันคะ สองคนใครหวานมากกว่ากัน
อ๋อหวาน
โอ้ต้องติดตามดูในผลงานดีกว่าโอ้โหย
ผมว่าหวานไม่หวานต้องลองมาชิม
อ่า
ที่หวานหวานมันคงดูด้วยตาไม่ได้เนาะ ครับ
แต่ใดๆก็ตามคือนอกจากซีรีส์ของพวกเราแล้วเนี่ยที่ชื่อเรื่องว่าชายอ่ะก็ ต่างคนต่างก็มีโปรเจกต์ที่ต้องไปเตรียมตัวกันด้วย
ครับ
ใช่
ค่ายตัวเอง
ใช่
ซีรีส์เรื่องนี้ต้องออกมาแล้วล่ะเพลงประกอบในฐานะประธานค่ายเพลง
เดี๋ยวดูจริงๆต้องดูตามความเหมาะสมว่ายังไงแต่ว่าจริงๆไม่ใช่แค่เรื่องของ
อืม
Be On Cloud Music ที่เป็นเรื่องโปรเจกต์ที่สำคัญจริงฝั่งเขาเองก็มีอะไรที่สำคัญ
อ่า อาปูมีโปรเจกต์อะไร spoil มาหน่อยสิ
ผมบอกไม่ได้
เอ้าบอกไม่ได้เมื่อกี้บอกพี่แล้ว
ผมบอกไม่ได้
เออ
เดี๋ยวผมจะ เอ่อ
เออยังไงยังไงยังไงคือ
เอาหน้าติดตามแล้วกัน Be On Cloud Be On Cloud
แบบไหนแบบไหนงานของเราแบบไหนโปรเจกต์ของเรา
ก็เป็นงานการแสดงที่
งานแสดง
เป็นบทในเป็นหนึ่งบทในฝัน
อืม
ที่เชื่อว่าทุกคน เคยดูมาก่อน
อ๋อเหรออันนี้ผมยังไม่รู้เลยนะเขาไม่
อืม
รีเมคเหรอคะ
ยอมบอก
ก็ต้องรอติดตามครับน่า
เป็นภาพยนตร์
เชื่อว่าได้ดูกันทั่วโลกพร้อมกัน
อ่า อ่า
น่า
อ่า Netflix
เฮ้ยพี่มายเมื่อกี้จะพูดว่าอะไร
ไม่แต่บอกว่าจะบอกว่าแต่ที่แน่ๆคือปีนี้ Be On Cloud เปิดรับจริงๆครับ
อ่า
ไม่ว่าจะเป็น part การแสดงการ
อ่า
collaboration กับค่ายอื่น
อืม
รวมถึง part เพลงเองไม่ว่าจะเป็นศิลปินที่มา collab หรือว่าการสร้างและหาศิลปินดนตรีใหม่ๆนะครับเราอยากได้อะไรที่มันใหม่เพื่อจะเสิร์ฟกับคนที่ชื่นชอบดนตรี
อืม อืม
พี่มายคือจะควบทั้งแบบว่าประธานค่ายเพลงแล้วก็ศิลปินด้วยหรือเปล่า
โอ้ถ้ามีโอกาสเพราะว่าผมชอบเรื่องดนตรีมากอยู่แล้ว
อืม
แต่คนน่าจะรอนะคนน่าจะรอในศิลปินด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ครับขอบคุณนะที่รอ <laughs> ขอบคุณครับ
มีแววไหมคะจะเป็นวงหรือเป็นเดี่ยว
อ๋ออันนี้ต้องว่ากันอีกทีหนึ่งจริงๆเพราะว่าจริงๆไทม์ไลน์มันยุ่งมาก
อืม
ยุ่งมากจริงๆครับแต่ว่าเตรียมไว้อยู่แต่ดูความเหมาะสมอีกทีว่า timing ยังไงจะเหมาะเพราะมันโปรเจกต์มันแน่นจริงๆครับอย่างที่พี่ปอนบอกว่าต้องเดี๋ยวต้องไปเนาะแต่ว่าที่พี่ปอนบอกว่ามันจะมีโปรเจกต์ อันนี้เดี่ยวอันนี้ก็มีเดี่ยวเหมือน
อันนี้
อ่า
กันระหว่างเดี๋ยวมีคอนเสิร์ต
เดียวเดียวเรื่องเดียว ฮะ
ติดตามรายละเอียดด้วยนะครับ
คอนเสิร์ตเมื่อไหร่คะเมื่อไหร่
แล้วไม่สน เมื่อไหร่ครับเมื่อไหร่
ปีนี้
ไตรมาส
ไตรมาส
อืม
2 ไตรมาส 2
สองไตรมาสสอง
เราบอกยังไงนะคะ
ไม่เราคือเรามางาน Japan Expo ไงไม่ลองเป็น J-pop บ้างเหรอ
เอ้ย
สนใจไหมคะ J-pop
J-pop
J-rock หรือ J-pop
จริงๆชอบมากแบบ X Japan
อืม
Sakanaction คือหลายวงมากผมชอบมากเคยไป Summer Sonic ที่ญี่ปุ่นด้วย
อืม
แล้วปีนี้ก็มีที่เมืองไทยด้วยถูกไหมครับมันมีหลายๆอย่างที่ความเป็นญี่ปุ่นกับความเป็นไทยเราอยู่ด้วยกันโดยที่เราเองก็ไม่รู้ตัวตั้งแต่เด็กผมเชื่อว่าอันนี้บอกไป
อืม อืม
90% บวกก็คงเป็นเหมือนกันครับ
ศิลปินที่จะมาร่วมค่ายนี่สิยังไงคะ
กำลังเตรียมอยู่
สเกามาบ้างหรือยัง
เห็นว่าจีบ
เขา
ได้ใคร
อยู่
จีบอยู่เขาจีบอยู่
มาบ้างหรือยังเออ
ก็มีจีบ
ฝั่ง
อยู่
เออ
ไหนคะฝั่งไหน
ฟัง
ฝั่งไหนผู้หญิงผู้ชายสไตล์ไหนอะไร
อะไรที่มันค่อนข้างใหม่กับวงการเพลง อะไรที่ค่อนข้างเป็นจีนหรือยีนของ Be On Cloud คอนเซปต์คืออย่างนี้ใน
อืม
part ของการปั้นคนใหม่นะครับ ครับ
แล้วอย่างผมนี่จะเป็นศิลปินในค่ายบ้างได้ไหม
เออได้ไหมได้ไหมได้ไหม
จริงมีภาพนะจริงๆมีภาพ
เออ
จริงๆมีภาพสังเกตจากตอน งานปีใหม่เป็นเอกชัยศรีวิชัยใช่ไหม
เออ
เป็นหมากงหมากัดนะเดี๋ยวมันมีจริงๆถ้าสำหรับโปถ้าต้องจินตนาการจะมีคอนเทนต์ที่
อ่า
มันมีภาพในหัวอยู่แล้วอะเดี๋ยวรอดูโปอาจจะมีโอกาส
ครับผม
แต่เมื่อวานเหมือนไปดูคอนเสิร์ตโอเคมาพี่
โคเพ
ใช่ครับ
มาเป็นไงบ้าง
ดีครับโคเพเป็นวงหนึ่งที่ top 10 ของโลกในเรื่องของ
อืม
part ของวงดนตรีแล้วก็ใน part ของการพัฒนาวงเองผมว่าเจ๋งมากเพราะว่าย้อนกลับปี
อืม
2000 จนถึงตอนนี้ 2024 ความหลากหลายของเพลงเยอะแต่ว่าแฟนเพลงไม่เคยหายไปเลยนั่นคือความเจ๋งของโคเพ
อืม อืม
นึกว่าไปสังเกตนึกว่าไปสังเกตงานอะไร
ขอบคุณเทโล เอาก็ไปดูด้วยครับ เพราะว่าจริงๆ
โอ้ยใช่
production ของโคเพรอบเนี้ยผมว่าเจ๋งมาก
เจ๋งนะ เจ๋งมาก
production เป็นเรื่องที
อืม่
บางทีเราต้องมาดูด้วยตาตัวเอง สัมผัสบรรยากาศข้างๆเขากรี๊ดเขาคุยกันมันจะเป็นความรู้สึกที่เราเก็บไว้เป็นวัตถุดิบในการสร้างความสุขต่อ
อืม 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 ผมว่าบรรยากาศ ในคอนเสิร์ตโคเพถ้าในมุมมองผมอ่ะคือการไปคอนเสิร์ตจริงๆครั้งแรกผมรู้สึกว่ามันโรแมนติกมากเพราะว่า คือเหมือนเขาเอาทุกอย่างมาเองหมดเลยอ่ะไม่ได้ไฟ sound ทุกอย่างอ่ะ
อืม
แล้วพอมองไปรอบๆอ่ะ มันคือมันเป็นแสงไฟที่มันเปิดพร้อมๆกันหมดเลยอ่ะแล้วรู้สึกว่า
เพิ่งไปปีนี้ครั้งแรกแต่ครั้งที่แล้วไม่ได้ไป
เป็น ไม่ผมเป็นครั้งแรกในชีวิต
ของผมไปครั้งแรก
เป็นคอนเสิร์ตครั้งแรกในชีวิต
ต้องโปบอกว่าเป็นคอนเสิร์ตที่แนวเป็น band ที่ไม่ใช่ EDM ครั้งแรกในชีวิตที่เป็นคอนเสิร์ตใหญ่ๆของโปนะ
ใช่ครั้งแรกในชีวิต ใช่ถ้าเกิดว่านอกจาก KinnPorsche The Series World Tour เนี่ยอันเนี้ยครั้งแรก
ทำไมจะโปรโมทขายบัตร
โอเคอ่ะฝากค่ะฝาก
โอเคฝากค่ะผลงานของเราสองคนคอนเสิร์ตของ
ของผมและพี่มายฝากซีรีส์เรื่องชายครับเราร่วมมือกับกระทรวงพาณิชย์ที่เอาของดีของไทยมารวมอยู่ในซีรีส์เพื่อให้ เปิดกว้างให้คนทั่วโลกได้รู้จักแล้วก็ได้เห็นได้ชิมกันอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ของโปรส่วนก็จะมี part การแสดงก็ติดตามกันครับแล้วก็ผลงานอื่น
ก็ฝากผลงานของทาง Be On Cloud ทุกชิ้นด้วยนะครับ จริงๆ ทุกชิ้นมันเป็นงานที่ค่อนข้าง เราพยายามทำให้มันละเอียด แล้วก็ดีที่สุดเท่าที่พวกเราทำได้ ทั้งการทำเองแล้วก็ทางการไป collab กับทีมอื่น เพราะอยากให้คนดูมีความสุขมากจริงๆ เพราะว่าอยากทำอะไรใหม่ๆ ที่มันทำให้คนดูมีความทรงจำในปี 2024 จริงๆด้วยกัน
อืม
ฝากด้วยครับ
ครับ
ทั้งของผมโปแล้วก็ทั้ง Be On Cloud ฝากด้วยครับขอบคุณครับ
ฝากด้วยครับ ครับ ครับ
ครับ